สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นถือว่าเป็นวันดีนะ เมื่อวาน เป็นวันวิสาขบูชานะครับ วันนี้ก็เป็นเป็นวันที่มีผลพวงมาจากงานบุญเมื่อวานนะครับ วันนี้เลยอยากจะเอามาพูดเรื่องของการลงทุน การลงทุน นะครับ การลงทุนเนี่ยที่ผมจะพูดให้ฟังนี่ก็คือการลงทุนในมุมมองของนักลงทุนระดับโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นนักลงทุนที่ ที่มีชื่อเสียงมากเลยระดับโลกเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนต้นๆที่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นชาวอเมริกัน นะครับ เขาเป็นเจ้าของวลีที่เด็ดขาดมากเลย ก็คือ ถ้าคุณ ไม่สามารถหาวิธีสร้างเงินในขณะที่คุณนอนหลับได้แล้วล่ะก็ คุณก็จะต้องทำงานไปจนตาย นี่คือวลีที่กระแทกใจมากเลย ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่านี่คือนี่คือใช่เลยนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของการลงการลงทุนเนี่ยเอาไว้น่าสนใจ นะ การลงทุนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการลงทุนในการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาศักยภาพ พัฒนาความรู้ความสามารถ นี่คือการลงทุนที่สำคัญที่สุดนะ ทุกคนมองเห็นว่าการลงทุนก็คือการลงไปเพื่อที่จะได้ผลกำไรกลับมา แต่เบื้องต้นเลยคือการลงทุนสิ่งที่ควรจะลงทุนที่สุด คือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ เขาพูดไว้อีกว่าการลงทุนจงลงทุนในสุขภาพของคุณ จงลงทุนในความรู้ เพราะจะไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ นี่ การลงทุนแบบนี้ยิ่งลงทุนยิ่งเติบโต นะ ยิ่งลงทุน เป็นการลงทุนที่ดีกว่าการลงทุนในทรัพย์สินใดๆทั้งปวง อย่าลืมว่าตัวคุณเองคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด นี่ นี่คือมุมมองของนักลงทุนระดับอภิมหาเศรษฐีเลย มองในเรื่องของการลงทุนว่าการลงทุนต้องลงทุนที่ ตัวเองก่อนทั้งสุขภาพ นะ ทั้งความรู้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถเพื่อจะได้เกิดขุมกำลังในการสร้าง เรื่องราวเรื่องของการลงทุน พอร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีความรู้ดีเรื่องของทรัพย์สินมันมาเองนะนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมพูดไปเนี่ยมันไปตรงกับ กับสุภาษิตจีน ซึ่งผมเนี่ยได้ยินมาแล้วผมรู้สึกว่านี่คือใช่เลย นะ สุภาษิตจีนเขาบอกว่า อย่ารอให้ชราแล้วถึงตระหนักได้ว่า สุขภาพที่แข็งแรง คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ร่างกายที่แข็งแรงคือต้นทุนของทุกสิ่งทุกอย่าง หากไม่มีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตอยู่ก็ทรมาน มีเงินมากมายเพียงใดสุดท้ายก็เป็นแค่เศษกระดาษ มีบ้านที่สวยงามใหญ่โตเพียงใดสุดท้ายก็เป็นแค่ที่จัดวางให้คนชม นี่คือนี่คือสุภาษิตจีนพูดถึงเรื่องของสุขภาพ สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มันเหนือยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆ ถ้ามองลงไปให้ลึกดีๆ ถ้าในกรณีที่มีเงินล้นฟ้า แต่ตัวเองนอนพะงาบพะงาบ เงินจะมีความ มันจะมีความหมายอะไรนะ แล้วก็ลองนึกย้อนดูเล่นๆว่าใช่ไหมนะครับ มีเงินมากมายเพียงใดก็เป็นแค่เศษกระดาษเนาะมีบ้านที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดไหน มันก็เป็นได้แค่ที่จัดวางสิ่งของไว้ให้คนชม ไม่ได้เขามาชมคุณนะ ก็มาชมบ้าน อันนี้คือสุภาษิตจีนซึ่งฟังแล้วผมรู้สึกมันใช่เลย เรื่องหลักก็คือเรื่องความสำคัญอันดับแรกอันดับต้นเลยคือตัวเอง สุขภาพเป็นตัวชี้วัด ถ้าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ร่างกายสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีเองนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเนาะให้ร้อยล้านพร้อมมะเร็งนะ ถามตัวเราเองเอาไหมนะครับ ขอบคุณมาก ฟังเล่นๆ สนุกๆ เพลินๆ นะครับ แต่มีความหมาย สวัสดีครับ